อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ คำตอบ 2 ของท่านพระอาจารย์ไพศาล วิสาโล หัวข้อประเพณีพิธีกรรม ความเชื่อ ตอนที่ 3 คำถามที่ 7 อยากทราบว่าถ้าเรานำเงินของคนที่จากไปแล้วมาทำทาน ผลบุญจากการให้ทานนั้นจะเกิดขึ้นแก่เจ้าของเงินโดยตรงหรือไม่ ถ้าไม่เราควรจะอธิษฐานหรือทำอย่างไรบ้าง เพื่อให้กุศลนั้นเกิดขึ้นแก่เจ้าของเงินที่จากไปแล้วโดยตรง และในกรณีที่เราติดเงินคนที่จากไปอยู่จำนวนหนึ่ง ตอนที่เขายังอยู่เขาจะยกให้แต่เรายืนยันว่ายังไงก็ต้องคืน เขาก็รับรู้บอกว่าแล้วแต่เรา ตอนนี้เขาจากไปแล้วก็ยังตั้งใจว่าจะคืนโดยเอาเงินเหล่านั้นไปบริจาคให้ทาน เพื่อให้กุศลเกิดขึ้นแก่เขา เพราะอย่างไรเงินก็เป็นของเขาโดยถูกต้องอยู่แล้ว แบบนี้เขาจะได้รับกุศลจากการให้ทานนั้นไหมคะ คำตอบ ไม่ว่าใครก็ตามที่ตายจากไป ทรัพย์สมบัติที่ทิ้งเอาไว้ย่อมไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป นี่พูดในแง่ธรรมะ ที่จริงตอนที่เขายังอยู่ กล่าวอย่างถึงที่สุดแล้ว ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของเขาด้วยซ้ำ แม้กฎหมายจะยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นก็ตาม เพราะถ้ามันเป็นของเขาจริง เขาก็ต้องเอาไปได้ แต่ที่จริงมันเป็นของเขา หรืออยู่กับเขาชั่วคราวเท่านั้น เมื่อตายไปสมบัติเหล่านั้นก็เป็นของคนอื่น หรืออยู่ในความดูแลของคนอื่น มันเป็นของเขาแค่ชั่วคราว ดังนั้นถ้าคุณนำเงินที่เคยเป็นของผู้ตายมาทำบุญ อานิสงส์แห่งบุญจะไม่เกิดแก่เขาโดยตรง จนกว่าคุณจะอุทิศส่วนบุญให้เขา โดยเพียงแต่กรวดน้ำแล้วน้อมใจแผ่บุญกุศลไปให้เขา ในกรณีที่คุณยืมเงินเขาไปแต่ไม่ทันได้ใช้คืน เขาก็จากไปเสียก่อน การที่คุณนำเงินนั้นมาทำบุญให้เขาแทน เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา แต่ก็ต้องทำอย่างที่อาตมาว่ามาเขาถึงจะได้บุญ หากเขาอยู่ในภพภูมิที่เหมาะแก่การรับส่วนบุญนั้น คำถามที่ 8 โยมมีความสงสัยเรื่องการกรวดน้ำ หากไม่กรวดน้ำแต่ใช้วิธีตั้งจิตอธิษฐานแทน บุญนั้นจะส่งถึงญาติหรือผู้ที่ล่วงลับหรือไม่ จำเป็นหรือไม่ที่ต้องแตะตัวต่อๆกัน คำตอบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วที่ใจ ความข้อนี้รวมถึงการทำบุญด้วย สิ่งสำคัญคือการตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ส่วนกิริยาการกรวดน้ำเป็นเพียงแค่รูปแบบหรือพิธีการ ซึ่งช่วยน้อมใจให้สงบเป็นสมาธิ ใจที่สงบและเป็นสมาธิย่อมช่วยให้กระแสแห่งบุญนั้นมีพลัง แต่ถ้าไม่มีน้ำจะกรวด เพียงแค่นึกในใจด้วยความสำรวมก็พอแล้ว จะแตะตัวต่อๆกันหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ คำถามที่ 9 การอโหสิกรรมให้คนที่ทำให้เราเสียใจโดยวิธีใดได้บ้างคะ เช่น สวดมนต์แผ่เมตตานึกถึงเขาแล้ว อโหสิกรรมโดยเอ่ยชื่อเขาถูกต้องไหมคะ หรือใส่บาตรแล้วกรวดน้ำให้เขาโดยเอ่ยชื่อเขา ขอให้เขามีความสุข โดยคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ได้ติดต่อแล้ว นึกถึงเขาทีไรก็ยังเสียใจ อโหสิกรรมแบบนี้ได้ไหมคะ เขารับรู้ได้ไหม ตัวเรารู้สึกสบายใจขึ้น ทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะ คำตอบ ถ้าคุณทำแล้วสบายใจไม่มีความขุ่นเคือง ก็แสดงว่าทำถูกต้องแล้ว เป็นวิธีการที่ใช้ได้กับคุณ ส่วนเขาจะรับรู้หรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ตรงที่คุณทำแล้วความโกรธเคืองหรือความเศร้าเสียใจหายไป เท่านี้ก็พอแล้ว คำถามที่ 10 ขอเรียนถามเรื่องเนื้อนาบุญ มีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะทำบุญ แต่เมืองที่อยู่ก็ไม่มีวัดไทย เคยแนะนำให้เพื่อนบริจาคองค์การการกุศลต่างๆ เพื่อนก็บอกว่าการบริจาคตามองค์กรการกุศลนั้น บริจาค100ไปถึงเด็กหรือคนทุกข์ยากไม่ถึง30 บริจาคไปก็เท่ากับให้เงินเจ้าหน้าที่องค์การเท่านั้น จะทำบุญกับพระก็ไม่ศรัทธา บอกว่าหาพระดีๆยาก เคยมีคนบอกว่าการทำบุญนั้นขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญด้วย ถ้าทำบุญกับพระที่ไม่ใช่พระจริงๆ คือไม่มีจริยวัตรเป็นพระก็ไม่ได้บุญ เพื่อนก็เลยไม่ได้ทำทั้งบุญทั้งทาน ควรจะแนะนำเพื่อนอย่างไรดีคะ และขอคำอธิบายเรื่องเนื้อนาบุญด้วยค่ะ คำตอบ เนื้อนาบุญหมายถึงบุคคลที่ช่วยทำให้บุญนั้นแผ่ขยายกว้างขวาง ดุจนาดีที่หว่านเมล็ดข้าวลงไปแม้ไม่กี่เมล็ด ก็กลายเป็นต้นข้าวที่ออกรวงมากมาย จากเมล็ดข้าวไม่กี่เมล็ดก็กลายเป็นหมื่นเป็นแสนเมล็ด ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดีคือผู้ที่ประพฤติธรรม เห็นแก่ตัวน้อย มีชีวิตเพื่อผู้อื่นยิ่งกว่าเพื่อตัวเอง บุคคลประเภทนี้เมื่อเราให้ทานแก่ท่าน ทานนั้นย่อมไม่ได้ถูกใช้ไปเพื่อปรนเปรอตนเองหรือสนองกิเลส แต่เป็นไปเพื่อส่งเสริมธรรมให้มีผลกว้างขวาง ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดีคือพระอริยสงฆ์ เพราะท่านมีกิเลสน้อยหรือไม่มีเลย จึงบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มากมาย การทำบุญให้ทานก็คือการให้กำลังแก่ท่านในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นมากขึ้น เช่น เผยแผ่ธรรมให้แพร่หลายยิ่งขึ้น แม้เนื้อนาบุญที่ดีอย่างนี้จะหายาก แต่ก็ยังมีเนื้อนาบุญอีกมากมายที่ดีรองลงมา การทำบุญกับท่านเหล่านั้นย่อมได้บุญเช่นกัน ถึงที่สุดแล้วแม้แต่การทำบุญกับผู้ที่ไม่ใช่พระก็ยังได้บุญอยู่นั่นเอง เพียงแต่น้อยกว่าการทำบุญกับผู้ที่เป็นพระแท้ อย่าว่าแต่คนเลย แม้แต่การให้ทานหรือช่วยเหลือสัตว์เรายังได้บุญ นับประสาอะไรกับการทำบุญให้แก่มนุษย์ด้วยกัน คำถามที่ 11 บารมีเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากการทำสมาธิและสวดมนต์ภาวนาใช่หรือเปล่า ถ้าเช่นนั้นพระสงฆ์ที่ถือพรรษามานานก็มีบารมีทุกรูปใช่หรือไม่คะ คำตอบ คำว่าบารมีพุทธศาสนาหมายถึงคุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวดเพื่อบรรลุจุดหมายอันสูงยิ่ง จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของพระพรหมคุณาภรณ์ จุดหมายอันสูงยิ่งนั้นก็คือพระนิพพานนั่นเอง บารมีอย่างนี้ต้องเกิดจากการปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา หรือทาน ศีล ภาวนา อย่างเช่นพระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมีอย่างอุกฤษ บารมีมีพื้นฐานอยู่ที่การนึกถึงประโยชน์สุขของผู้อื่นยิ่งกว่าตนเอง นี่เป็นลักษณะเด่นของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีก่อนบรรลุโพธิญาณ แต่การเสียสละเพื่อผู้อื่นนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ก็ต้องอาศัยสมาธิและปัญญาด้วย การสวดมนต์เป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด พระภิกษุที่มีพรรษามากอาจไม่ได้มีบารมีมากก็ได้ หมายถึงบารมีในพระพุทธศาสนา หากท่านไม่ปฏิบัติไม่มุ่งมั่นในไตรสิกขาบารมีก็ไม่เกิด แต่ถ้าเป็นบารมีในทางโลกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือพอบวชนานก็อาจเป็นที่นับถือศรัทธาของญาติโยม หรือมีบริษัทบริวารมาก บารมีในทางโลกนั้นอาจไม่จำเป็นต้องทำความดีก็ได้ แค่มีอำนาจเงินทองหรือบริวารมากก็ถือว่าเป็นผู้มีบารมีได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์